รับทราบขอรับ
คอยดูแลเวรยามเอาไว้
เป็นเวลาเดียวกันที่ตุ้มมงเดินทางถึงกองค่ายเริงชัยกันด้วยชม ท่านขุนขนาดเมื่อมาถึงร้องอกร้องไห้มาหาผู้เป็นพ่อ มง
สาธุ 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 พระซื่อเมือง พระทรงเมือง พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงรับรู้ว่า ทีมงานของเปรตทิวานมาตลอดทองหยอดลูกละลาย ออกไปได้ลำสการะบูชา สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าพื้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาลครับพี่น้อง ขอให้ดลบันดาลให้ท่านผู้ชม ที่มาชม ในค่ำคืนนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับไหลมาอย่างน้ำคงคาไม่ขาดสาย สาธุสาธุสาธุ
ราตองก็ติดตามพระองค์ท่านเสมอ พระองค์ท่าน คิดว่าไอ้ราตองจะกบฏต่อเรา แต่หม่อมฉันคิดว่าราตอง มันคงไม่กล้าทำเรื่องแบบนี้แน่
มันก็จริงอย่างที่มึงพูด
ไอ้ตองให้ดีก่อนเถิดฝ่าบาท
ขอ
รอบโบสถ์นะครับก็เดี๋ยวจะเป็นการแข่งถึงเก้าโมงครึ่งนะครับพรุ่งนี้ใครอยากเป็นนางฟ้าก็เชิญได้เลยนะครับก็สนุกสนาน
ขอเชิญครับขอเชิญครับ
ข้างหน้าเราเนี่ย ที่อะไรนะผมแค่ยืน ยังยังรอเลยนะพี่ครับพี่ขนมอะไรนะข้างหน้าผม
ขึ้นนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับ ทุกคนก็ happy นะครับมาแล้วก็ได้รับการบริการอย่างดีเยี่ยมนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านได้เลยนะครับ